ลอร่าลอร่าลอร่าไม่นะไม่นะ
คุณแกรนท์ถือว่าทำเพื่อลูกสาวเธอ
เธอไม่เป็นไรหรอก
ไม่นะคุณจะพรากลอร่าไปจากฉันไม่ได้ปล่อยฉันนะ จะพรากลูกสาวไปจากฉันไม่ได้เธอคือสิ่งเดียวที่ฉันมีขอร้องละได้โปรดฉันจะไม่ทำร้ายเธอแน่นอน
คุณคะคุณไม่สามารถดูแลเธอได้ถือว่าทำเพื่อเธอเถอะนะคะ
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันมีนะ
เราจะดูแลเธอเองเธอจะได้อยู่กับครอบครัวที่ดีไงล่ะ
ได้โปรดได้โปรดอย่าพรากเธอไปจากฉันเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันมี ลอร่า ลอร่า ลอร่าลูกอยู่ที่ไหนนะแม่คิดถึงลูกเหลือเกิน อ๋อ เฮ้ยปีเตอร์ ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะไม่ต้องห่วงไม่อยู่ที่นั่นนานหรอกสัญญา นี่ยายหนูเธอโอเคไหม
แม่เหรอคะ แม่มาที่นี่มาช่วยหนูเหรอคะ
โอ้ยายหนูคงจะตกใจมากสินะ พ่อแม่เธออยู่ไหน
พ่อหนูเอาแต่ทำงานแล้วหนูก็ไม่มีแม่ด้วย
อ๋อ น่าสงสารจริงๆตอนนี้ลอร่าของฉันก็น่าจะอายุประมาณนี้ถ้าพวกเขาไม่ได้พรากเธอไปจากฉัน
นี่ค่ะแบบนี้เราจะได้ไม่คลาดกันอีก
อ๋อ ไม่นะฉันไม่ได้อยากเอาเจ้านี่ไปจากเธอหรอก
ขอร้องละค่ะหนูจริงจังนะ คุณเป็นแม่ของหนูจริงๆเลยได้ไหม
โซอี้โซอี้ไปกันเถอะเดี๋ยวพ่อเธอก็ได้เป็นห่วงแย่หรอก
หนูต้องไปแล้วรอรับสายหนูนะคะแม่
อะไรนะเดี๋ยวสิ
คุณปาร์เกอร์บอร์ดบริหารรอคุณอยู่ครับ
พ่อคะหนูเจอเธอแล้ว
ใครกัน
แม่ของหนูภรรยาของพ่อไง
ว่าไง
ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะเธอจะต้องไปซะ
ปีเตอร์นายบอกฉันว่านายบอกวิกกี้เรื่องนี้แล้วนี่
วิกกี้ไม่เป็นไรนะเธอคือพี่สาวผมเธออยู่แค่ไม่กี่วันหรอก
หืม
ฉันเอาช็อกโกแลตมาให้ เธอชอบช็อกโกแลตใช่ไหม
ฉันชอบช็อกโกแลตทำมือเธอเอามาจากร้านยาหรือไง
วิกกี้โอเคนะสาเหตุเดียวที่ทำให้เธอจนก็เพราะว่าเธอจ่ายค่าเทอมให้ผม
นี่มันคือคอนโดระดับ high-end นะคุณจะให้แม่บ้านมาอยู่ที่นี่ไม่ได้
วิกกี้ฉันสัญญาว่าฉันจะไปทันทีถ้ามีที่ให้ไป
เฮ้ยอย่าตลกไปเลย เพื่อนบ้านเราจะคิดยังไงฮะ พวกเขาเป็นคนมีหน้ามีตาเป็นชนชั้นสูง
ที่รักพอได้แล้วนะโอเคไหม
พองั้นเหรอ เธอโชคดีมากนะที่ฉันแต่งกับน้องชายเธอพ่อฉันเป็นรองประธานเกียร์บราเธอร์จ่ายเงินซื้อทั้งคอนโดนี้ให้งานน้องชายเธอทำ
วิกกี้ขอร้องเธอคือครอบครัวนะ
คนในครอบครัวเหรอ ถ้าไม่มีครอบครัวฉันคุณก็ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ฉันไปเอง
รอเดี๋ยว
ไม่เป็นไรปีเตอร์ ฉันจะไปอยู่กับเพื่อนสัก2-3 วันไม่ต้องห่วงนะ
ลาก่อนจ้า เอ้ย แล้วอย่ากลับมาอีกนะ
ฉันจะไปที่ไหนได้ ตอนนี้ปีเตอร์คือญาติเพียงคนเดียว แล้วก็ยังมีลอร่าอีกคนแต่ลูกไปอยู่ที่ไหนล่ะ แม่หวังว่าตอนนี้ลูกจะมีชีวิตที่ดีนะ
แม่คะพ่อกำลังจะไปรับแม่นะ
โซอี้เธอหมายความว่ายังไง
พ่อเขาจะชวนแม่ไปออกเดทค่ะ
โซอี้
ตอบตกลงสิ
ก็นะฉันจำเป็นต้องคืนนาฬิกาให้เธอ
สรุปแม่ว่าไงคะ
โอเค
แบบนี้สิหนูกับพ่อจะไปรับแม่นะคะ เจสสิก้าขึ้นมาสิ
สวัสดีครับเจสสิก้าผมเจมส์พ่อของโซอี้ คุณช่วยชีวิตโซอี้ไว้ให้เราพาไปทานมื้อเย็นได้ไหม
โอ้ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกค่ะ
ผมถือให้นะ ไปกันเลยไหม
พ่อคะทำไมพ่อต้องปลอมตัวเป็นช่างด้วย
เราไม่อยากทำให้เจสสิก้าตกใจเมื่อเธอรู้ว่าพ่อคือใครนะ
ก็จริง
ถ้าเจสสิก้าตัดสินคนแค่ภายนอกเธอก็คงไม่ใช่แม่ที่ดีสำหรับโซอี้
ว้าวที่นี่สุดยอดไปเลย คุณแต่งน้อยไปหน่อยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงหรอกครับเพื่อนผมเป็นเจ้าของที่นี่นะ
โอ้
แต่งตัวให้เหมาะสมให้ตายสิลืมไปเลยว่ามีอะไรแบบนี้ด้วย
มันคงจะแพงมากเลยสินะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่สำคัญอะไรเลยคุณช่วยชีวิตโซอี้เอาไว้อย่างน้อยเป็นสิ่งที่ผมทำไม่ได้
สรุปว่าพ่อคิดว่ายังไงคะ
คิดว่าอะไรเหรอลูกรัก
เฮ้ย เจสสิก้าคุณอยากแต่งงานกับพ่อหนูแล้วมาเป็นแม่ของหนูไหม
โซอี้ลูกทำอะไรอยู่เนี่ย
หนูกำลังช่วยพ่อหาภรรยาอยู่ไง
ฟังนะเจสสิก้าเธอเป็นผู้หญิงที่ดีแล้วก็สวยด้วย แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเธอจะสนใจในตัวพ่อนะ
แต่เธอคือแม่ในฝันของหนูเลยนะ มีแค่เธอที่หนูอยากได้เป็นแม่
แต่ผู้ใหญ่เขาไม่ได้คบหากันแบบนั้นนะ
โอ้เฮ้ยอย่าร้องไห้สิมานี่ อ๋อ
พ่อคะถ้าพ่อไม่คิดจะพยายามทำให้เจสสิก้าชอบพ่องั้นหนูก็ไม่อยากเห็นพ่อที่บ้านแล้ว
โอ้ ยายหนูยายหนู
น่าแปลกใจจังพวกเธอดูเข้ากันได้ดีเลยฮะ โอเคพ่อจะถาม เจสสิก้าคุณอยาก เจสสิก้าคุณอยาก แต่งงานแล้วมาเป็นแม่ของโซอี้ไหม
อ่า อืม
คุณไม่ชอบหนูเหรอ
โอ้ โอ้ฉันต้องชอบเธออยู่แล้วหนูน้อย ใครที่ได้เป็นแม่เธอต้องรู้สึกเป็นเกียรติ
อ๋อนั่นคือตกลงใช่ไหมคะ
อืมเขาเองก็ดูท่าทางเป็นคนดีอยู่นะ โอเคค่ะ
เยี่ยม
<laughs> ว้าว มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วสินะ
ผมจะไปจัดของที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวผมมารับคุณอีกทีโอเคไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะโทรหาน้องชายแล้วบอกข่าวดีกับเขา
ฮัลโหล
เฮ้ยปีเตอร์เดาสิว่าเกิดอะไรขึ้นฉันแต่งงานแล้วนะวันนี้
อะไรนะพี่แต่งงานเหรอ แต่ยังไงล่ะเขามีอาชีพอะไร
คือเขาชื่อว่าเจมส์เป็นช่างเครื่องดูท่าทางเป็นคนดีเลยล่ะแล้วเขาก็มีลูกสาวชื่อว่าโซอี้
อ่ะ หยุดนะ
เธอแต่งงานกับช่างเครื่องงั้นเหรอ นั่นมันไม่น่าขยะแขยงหรือไงกันน่ะ
วิกกี้ขอร้องล่ะ
เออไม่ถ้าเธออยากมีบ้านให้ซุกหัวนอนแล้วทำไมไม่แต่งงานกับคนแปลกหน้าข้างถนนซะเลยล่ะหน้ามีอายสิ้นดี
วิกกี้พอได้แล้ว
เธอรู้อะไรไหมที่จริงมันดีนะที่แม่บ้านทำความสะอาดอย่างเธอจะแต่งงานกับช่างเครื่องทีนี้ก็ทำความสะอาดรูหนูที่เขาอาศัยอยู่ได้แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกล่ะเจสสิก้า
พ่อคะ เป็นยังไงบ้าง
ดูถ้าพ่อจะแต่งงานแล้วล่ะ
จริงเหรอคะ ว่าแต่ เจสสิก้าอยู่ไหนล่ะคะทำไมไม่พาเธอกลับมาด้วย
เรื่องนั้นเนี่ย พ่อยังไม่ได้บอกเธอว่าพ่อเป็นใครนะ
อะไรนะ พ่อคะ แล้วถ้าเธอรู้เข้าแล้วอยากหย่ากับพ่อขึ้นมาล่ะ
โอ้ย พ่อขอโทษนะไว้จังหวะดีๆแล้วพ่อจะอธิบายกับเธออีกที ลูกเก็บเป็นความลับได้ไหม
อืม
ขอร้องล่ะ
ก็ได้ เจสสิก้าแกรนท์ตอนนี้คุณเป็นแม่ของหนูแล้ว
เจสัน เสื้อผ้ามันเล็กๆให้ฉันหน่อย ไม่ต้องหรูมากนะ
คุณอยู่ที่นี่เหรอน้องชายฉันก็เหมือนกันคุณซื้อห้องมาได้ยังไงเนี่ยมันแพงมากเลยนะ
มันเป็นของเพื่อนทหารเก่าของผมนะตอนนี้เขาไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเลยแค่ช่วยเฝ้าให้เขานะ
นั่นใจดีสุดๆเขาต้องเชื่อใจคุณมากแน่
บ้าจริงเจสันจะอธิบายยังไงเนี่ยช่างเครื่องทำไมมีปัญญาซื้อที่แบบนี้ได้
<laughs> ว้าว เพื่อนคุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน <laughs> โอ้แล้วโซอี้อยู่ไหนล่ะ
เธออยู่ที่บ้านของพ่อผมนะ
ขอบคุณค่ะฉันลืมถามเลยเธอกี่ขวบแล้วนะ
อ๋อเธอ8 ขวบ
โอ้
มีอะไรเหรอ
เปล่าค่ะเธอแค่ทำให้ฉันนึกถึงลูกสาวลอร่า ตอนนี้เธอ8 ขวบแล้ว
เธออยู่กับพ่อของเธอเหรอ
เปล่าค่ะ พ่อของเธอจากไปก่อนที่เธอจะเกิดซะอีก จากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น คนจากสังคมสงเคราะห์ก็เลยต้องเอาเธอไปลอร่าลอร่าไม่นะ
เสียใจด้วยนะผมเชื่อเธอจะได้อยู่กับครอบครัวที่ดีแน่
ฉันคอยตามหาเธอมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่พวกเขาบอกว่าครอบครัวเศรษฐีอุปถัมภ์พาเธอไปต่างประเทศแล้ว
บางทีผมอาจช่วยคุณหาลูกสาวได้
ขอบคุณนะคะเจมส์ แต่ฉันไม่คิดว่าคุณจะช่วยฉันเรื่องนั้นได้ เดี๋ยวฉันจะไปทำของอร่อยให้เราเป็นมื้อเย็น
เจสัน ตามหาลูกสาวเจสสิก้า
นี่มันสนุกจริงๆเลย
หนูรู้นะแม่สวยมากเลยล่ะ เออพระเจ้าเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
โอ้เซอร์ไพรส์จริงๆนะ
ว่าไงวิกกี้คุณนายเฮเนส
คราวนี้ต้องการอะไรอีกล่ะที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ
วิกกี้อย่าเสียมารยาท คุณแกรนท์เธอมาหาปีเตอร์ที่นี่เหรอ
ที่จริงแล้วฉันอาศัยอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนสามีฉันใจดีให้พวกเราอาศัยอยู่ในบ้านเขาได้
โอ้จริงด้วยเธอแต่งงานแล้วนี่
ใช่แล้วล่ะค่ะ
กับช่างเครื่องเขาซ่อมรถน่ะ
เจสสิก้าเธออยากมางานปาร์ตี้วันเกิดของฉันวันอาทิตย์นี้ไหม
ปาร์ตี้วันเกิดคุณเหรอคะ
อืม
แม่ทำอะไรเนี่ยเชิญมางานปาร์ตี้ไม่ได้นะแขกเขาจะว่ายังไงคนมีหน้ามีตามหาเศรษฐี CEO นะ แม่จะเชิญเธอมางานปาร์ตี้ไม่ได้นะ
อือฮึ
เธอถูพื้นแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำ
เจสสิก้ามันจะจัดขึ้นในแกรนด์โฮเทลตอน 6 โมงเย็นแต่งตัวพร้อมปาร์ตี้นะ
ขอบคุณค่ะคุณนายเฮเนสฉันจะไปค่ะ
ฉันจะไปเหรอ นั่นมันอะไรกันคะเพื่อนร่วมธุรกิจของพ่อจะพูดว่ายังไงเมื่อรู้ว่าเธอเป็นคนขัดส้วมน่ะ
ซื่อบื้อจริง แม่กำลังทำเพื่อแกอยู่นะ แม่จะสั่งสอนบทเรียนให้กับยายนั่น
โอ้
ทีนี้เธอจะได้ไม่มายุ่งกับลูกและปีเตอร์อีก
เธอไม่มีแม้แต่โอกาสจะต่อกรกับตระกูลใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่เธอไม่มีเลย
ว่าไง ฉันบังเอิญเจอวิกกี้แล้วก็เคที่แม่ของเธอยังชวนฉันไปงานวันเกิดอาทิตย์นี้ด้วยฉันต้องไปเลือกของขวัญให้เธอ
ที่ไหนอ่ะบางทีผมอาจไปด้วยได้
ที่แกรนด์โฮเทลน่ะมันคือโรงแรม5 ดาวใช่ไหมนะ
มันเป็นของปาร์เกอร์ยานยนต์ฉันไปไม่ได้ไม่งั้นที่ปิดไว้ได้แดงแน่ อ๋อวันอาทิตย์เหรอแย่จริงผมลืมเลยว่าผมต้องไปรับโซอี้จากที่บ้านของพ่อผมนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันจัดการได้
ผมพาคุณไปซื้อของขวัญได้นะผมรู้ที่ดีๆอยู่
จริงเหรอ โอ้เจมส์ฉันจะตอบแทนคุณยังไงดี
มีอะไรให้ช่วยคะ
สวัสดีค่ะ คือฉันกำลังมองหาของขวัญให้คนอายุใกล้เลข5
โอเคค่ะคุณกำลังนึกถึงอะไรอยู่คะ
คุณแน่ใจหรือเปล่า ไม่งั้นเรากลับก็ได้นะ
เลือกสิ่งที่คุณชอบได้เลย ผมจ่ายเอง
โอเค ใบนี้เป็นไงคะ
ถ้าเป็นที่ห้อยกุญแจเหรอคะ นี่ค่ะนี่คือชิ้นที่ถูกที่สุดในร้านแล้วแค่ 3,000 เท่านั้น
ว่าไงนะ
ที่ห้อยกุญแจราคา 3,000 ไร้สาระสิ้นดี ไปกันเถอะ
ใช่แล้วคุณควรจะไปซะเห็นได้ชัดเลยว่าคุณไม่เหมาะกับที่นี่ดังนั้นถ้าคุณไม่คิดจะซื้ออะไรก็ช่วยไปซะ
แล้วจะทำไม
ไม่งั้นฉันจะโทรเรียกรปภ.ไงล่ะ โอ้
เราจะซื้อทุกอย่างที่จัดโชว์อยู่ที่นี่
Black Card งั้นเหรอพวกเขาให้กับมหาเศรษฐีเท่านั้นนะ
เจมส์ทำไมกูถึงมีบัตร Black Card
ใช่แล้วมันจะต้องเป็นของปลอมแน่ๆ
คุณทำตัวหยาบคายกับลูกค้าได้ยังไงเอาผู้จัดการมาคุยกับผม
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย คุณคือ
เขาพยายามจะจ่ายเงินด้วยบัตรปลอมมาสิ
หุบปากไปเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านคุณผู้หญิงเลือกทุกอย่างที่ชอบในร้านได้เลยฟรีครับ
คุณทำอะไรอยู่เนี่ยพวกเขาไม่มีเงินนะ
ดูเหมือนใครบางคนจะยังไม่รู้วิธีดูแลลูกค้าสินะ
ขอโทษเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเธอโดนไล่ออกแน่ ขอโทษเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเธอโดนไล่ออกแน่
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษจากใจค่ะคุณผู้หญิงยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือคุณค่ะ
งั้นมาเริ่มกันที่ตัวนี้
เยี่ยมไปเลยตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของเราเลยออกแบบโดยหัวหน้าออกแบบของเรา
เอาใส่ถุงให้หมดเลย เราจะซื้อกระเป๋าด้วย
ได้เลยครับท่าน
พวกเขาเป็นใครนะ
นั่นมันเจมส์ปาร์เกอร์ CEO ของปาร์เกอร์ยานยนต์
นั่นคือมหาเศรษฐีเจมส์ปาร์เกอร์เหรอ
เธอโดนไล่ออกแล้ว เก็บของแล้วไสหัวไปซะ
สรุปน้องชายคุณทำงานให้เกียรบราเธอร์งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ มันคือบริษัทชิ้นส่วนรถยนต์เขาทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลยล่ะ เพราะเขาพยายามทำข้อตกลงกับปาร์เกอร์ยานยนต์อยู่ เดี๋ยวนะ ไม่สิหยุดเลย คุณไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่เป็นไร
คุณพูดเรื่องอะไรอยู่นะคุณเป็นภรรยาผมไม่ใช่แม่บ้าน ผมจัดการให้เอง
คุณแสนดีที่หนึ่งเลย
ได้ทุกอย่างเพื่อคุณครับ เนี่ย เจสันโทรหาแซมหน่อยนะแล้วจัดการให้เกียร์บราเธอร์เป็นผู้จัดหา
เตียบาเทอร์เหรอครับ บริษัทเล็กมากนะครับ
ถือซะว่าเป็นของขวัญให้เจสสิก้าก็แล้วกัน
อ้อท่านครับท่านให้ผมตามหาลูกสาวของเจสสิก้าใช่ไหมครับ
ได้เรื่องอะไรแล้วเหรอ
สรุปก็คือลูกสาวเธอถูกอุปการะภายใต้เอเจนซี่เดียวกับโซอี้
เอกสารของเธอถูกไฟไหม้ไปเหมือนกันสินะ
เกรงว่าจะใช่ครับบอส
เราจะหาทางแก้กันอีกที อ้อมนายช่วยส่งช่อดอกไม้กับไวน์สักขวดให้เคที่แทนฉันได้ไหม
ได้เลยครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบใจมากนะ
โอ้
คุณนิวตันเซอร์ไพรส์จริงๆลมอะไรหอบมาเหรอครับ
คุณเฮเนสผมมาพร้อมข่าวดีครับปาร์เกอร์ยานยนต์ตัดสินใจเซ็นสัญญาให้เกียร์บราเธอร์เป็นซัพพลายเออร์ครับ
โอ้โหนั่นมันข่าวดีสุดๆไปเลย
โอ้ว้าว
เราพยายามมาเป็นปีเลยนะ
โอ้แจ็คนั่นมันสุดยอดไปเลยขอบคุณมากเลยนะคุณแซมนิวตัน
ยินดีด้วยนะครับโอ้แล้วก็สุขสันต์วันเกิดครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยพ่อคะนั่นมันสุดยอดไปเลยค่ะพ่อยินดีด้วยนะคะพ่อน่ะได้โบนัสก้อนโตแน่ๆ
ขอบใจนะลูก
พ่อครับยินดีด้วยนะครับ
ปีเตอร์เธอจะต้องทำงานให้หนักกว่านี้นะเธอก็รู้อยู่แก่ใจวิกกี้น่ะดีเกินไปสำหรับเธอ
คุณได้ยินมะ ถ้าคุณไม่ดูแลฉันให้ดีพ่อจะเอาคุณออกจากบริษัทซะ เอ้าพ่อคะหนูกำลังสงสัยอยู่เลยเพื่อการเฉลิมฉลองอยากจะซื้อเดรสตัวนี้ให้หนูไหมคะปีเตอร์เขาไม่มีปัญญาซื้อนะคะ
<laughs> ได้ทุกอย่างเลยเพื่อลูกรักของพ่อ <laughs>
โอ้พระเจ้าเธอเป็นใครกันนะ
เธอสวยมาก